ครั้งหนึ่งประเทศไทยได้มีพระมหากษัตริย์เสด็จขึ้นครองราชย์พร้อมกัน 2 พระองค์คือ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4และเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ หรือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าไว้ในนิทานโบราณคดีนิทานที่19เรื่องเมืองไทยมีพระเจ้าแผ่นดิน2พระองค์ว่า เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวใกล้จะสวรรคต สมเด็จเจ้าพระยาพระมหาประยูรวงศ์บิดาของเจ้าพระยาภานุวงศ์ไปเฝ้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงผนวดอยู่ณวัดบวรนิเวศวิหารกราบทูลให้ทรงทราบว่าจะเชิญเสด็จขึ้นครองราชสมบัติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตรัสว่า ถ้าจะถวายราชสมบัติแก่พระองค์ขอให้ถวายแก่พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งตรัสเรียกว่า ท่านฟากข้างโน้น ด้วยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระชาติแรงนักตามตำราโหราศาสตร์ว่าผู้มีชะตาเช่นนั้นจะต้องได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินถ้าทรงรับราชสมบัติแต่พระองค์เดียวจะเกิดอัปมงคล ด้วยไปกีดบารมีของสมเด็จพระอนุชาแม้ถวายราชสมบัติด้วยกันทั้งสองพระองค์จะได้ทรงสถาปนาสมเด็จพระอนุชาให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินด้วยอีกพระองค์หนึ่ง เหมือนอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงสถาปนาสมเด็จพระเอกาทศรสเป็นพระเจ้าแผ่นดินด้วยกันเช่นนั้นจึงจะพ้นอัปมงคล พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระราชบุตรลำดับที่50หรือพระราชโอรสพระองค์ที่27ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและเป็นพระราชโอรสลำดับที่5ที่ประสูติแต่ สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี แต่เป็นพระองค์ที่3ที่ได้ประสูติเป็นพระองค์เสด็จพระราชสมภพในรัชกาลที่1เมื่อวันอาทิตย์เดือน10ขึ้น15ค่ำปีมะโรงตรงกับวันที่4กันยายนพุทธศักราช 2351 ณ พระราชวังเดิมคลองบางกอกใหญ่อันเป็นที่ประทับของสมเด็จพระราชบิดา ซึ่งในครั้งนั้นเรียกว่าพระบวรราชวังใหม่ เนื่องมาจากในขณะนั้นพระราชบิดายังดำรงพระอิสริยศที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคลโดยมีคุณหญิงนกเป็นพระพี่เลี้ยง พระองค์มีพระโสธรเชษฐารวมทั้งสิ้น3พระองค์ได้แก่เจ้าฟ้าราชกุมารสิ้นพระชนม์เมื่อประสูติ เจ้าฟ้ามงกุฎภายหลังได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระองค์เป็นเจ้าฟ้าพระองค์น้อย เนื่องจากไม่ได้รับพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระนาม ภายหลังพระองค์ประสูติได้ประมาณ1 ปี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จสวรรคต สมเด็จพระราชบิดาของพระองค์เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่2แห่งราชวงศ์จักรีก่อนบรมราชาภิเษกได้10 วันเจ้าฟ้าพระองค์น้อยได้เสด็จตามสมเด็จพระราชบิดามาประทับในพระบรมมหาราชวังเมื่อพระองค์มีพระชนมายุได้12 พรรษา 6 เดือนมีการพระราชพิธีโสกันอย่างธรรมเนียมสำหรับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าหลังจากนั้นเมื่อพระชนมายุได้13 พรรษา ผนวชเป็นสามเณรณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อศึกษาศีลธรรม และพระศาสนา เมื่อพระองค์ลาผนวชทรงได้ศึกษาวิชาตามแบบแผนราชสกุล ที่จัดให้เจ้านายเรียนโดยพระองค์ทรงศึกษาอักษรสยาม ในสำนักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ขุน วัดโมลีโลกยารามราชวรวิหาร ร่วมพระอาจารย์เดียวกับสมเด็จพระเชษฐาของพระองค์ เมื่อพระชนมายุได้ 16 พรรษาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคต พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่น เจษฎาบดินทร์พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์จึงเสด็จกลับไปประทับณพระราชวังเดิม พร้อมกับพระราชมารดา ส่วนสมเด็จพระเชษฐาของพระองค์นั้นทรงสมณเพศ ประทับอยู่ณวัดมหาธาตุและวัดสมราย เมื่อพระองค์มีพระชนมายุได้ 21 พรรษา ผนวชเป็นพระภิกษุณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และเสด็จไปประทับณวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร หลังจากลาผนวชพระองค์จึงเข้ารับราชการในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเข้ารับราชการในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพเสด็จสวรรคต เป็นเหตุให้ข้าไทย ในเจ้านายต่างๆ คาดว่าเจ้านายของตนจะได้รับการสถาปนาที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคล พระยาศรีพิพัฒน์ราชโกษา ต่อมาคือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติทัตบุญนาคจึงกราบทูลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า ถ้าไม่ทรงตั้งกรมพระราชวังแล้ว ขอให้ยกเจ้าต่างกรมผู้ใหญ่ เลื่อนขึ้นเป็นกรมหลวง กรมขุน เพื่อให้ข้าไทย เห็นว่าเจ้านายของตัวได้เลื่อนยศเพียงนั้น จะได้หายตื่นทรงพระราชดำริเห็นด้วย จึงโปรดให้เลื่อนกรมและตั้งกรมเจ้านายรวม8พระองค์ด้วยกัน โดยทรงตั้งเจ้าฟ้าพระองค์น้อย เป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนอิสเรศรังสรรค์ ได้รับสุพรรณบัตรในวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2375 ในขณะที่พระองค์มีพระชนมายุได้ 24 พรรษา ได้ทรงบังคับบัญชากรมทหารปืนใหญ่ กรมทหารแม่นปืนหน้าปืนหลัง และยวนอาสารบแขกอาสาจาม เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวใกล้สวรรคต เจ้าพระยาพระคลัง ดิษฐบุญนาค เดินทางไปเข้าเฝ้าสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎซึ่งทรงผนวชอยู่วัดบวรนิเวศวิหาร กราบทูลว่าจะเชิญเสด็จขึ้นครองราชย์สมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎตรัสว่า ท่านฟ้าข้างโน้น หมายถึงเจ้าฟ้ากรมขุนอิสเรศรังสรรค์มีพระชะตาแรง ต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ให้ถวายราชสมบัติแก่ท่านนั้นด้วย เพราะหากพระองค์รับราชสมบัติเพียงพระองค์เดียว จะเกิดอัปมงคลด้วยไปกีดกันบารมีของสมเด็จพระอนุชา ถ้ามีพระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์เหมือนอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงสถาปนาสมเด็จพระเอกาทศรสเป็นพระเจ้าแผ่นดินด้วยกันเช่นนั้นจึงจะพ้นอัปมงคล เจ้าพระยาพระคลังจึงไปเข้าเฝ้าเจ้าฟ้ากรมขุนอิสเรศรังสรรค์ณพระราชวังเดิมตามรับสั่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตในวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2394 สมเด็จพระอนุชาธิราชทั้งสองพระองค์ได้เสด็จยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เหล่าขุนนางมาประชุมพร้อมกันแล้ว กราบทูลเชิญทั้งสองพระองค์ เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เมื่อเสร็จสิ้นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้ว จึงมีพระราชดำริว่า สมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ ก็ทรงพระปรีชารอบรู้กิจการต่างๆ มีผู้ใหญ่ผู้น้อยนิยมนับถือมาก สมควรที่จะพระราชทานยศใหญ่กว่ากรมพระราชวังบวรสถานมงคลแต่ก่อนๆ แต่เจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ยังไม่ได้รับพระสุพรรณบัตรตั้งพระนาม ทำให้ไม่มีพระนามเดิม ดูเป็นการต่ำทรามไป จึงพระราชทานพระสุพรรณบัตรตั้งพระนามเป็น สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าอิศเรศจุฑามณีชั้นหนึ่งก่อน แล้วจึงพระราชทานพระสุพรรณบัตรในการพระราชพิธีบวรราชาภิเษกในวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2394 พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชอัธยาศัยต่างจากพระเชษฐามาก เพราะฝ่ายแรกชอบสนุกเฮฮาไม่มีพิธีรีตองอะไร ส่วนฝ่ายหลังค่อนข้างเงียบขรึม ฉะนั้นจึงมักโปรดในสิ่งที่ไม่ค่อยจะตรงกันนัก แต่ถ้าเป็นความสนิทสนมส่วนพระองค์แล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อทรงทำอะไรก็มักนึกถึงพระราชอนุชาอยู่เสมอเช่น คราวหนึ่งเสด็จขึ้นไปปิดทองพระพุทธรูปใหญ่วัดพนัญเชิง ก็ทรงปิดเฉพาะพระพักตร์เว้นพระศอไว้พระราชทานพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปิดต่อ นอกจากนี้ทั้งสองพระองค์ก็ทรงล้อเลียนกันอย่างไม่ถือพระองค์ และส่วนมากพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเป็นฝ่ายเย้าแหย่มากกว่า พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระปรีชาสามารถมากทรงรอบรู้งานในด้านต่างๆมากมายเช่น งานด้านกองทัพบก กองทัพเรือ ด้านต่างประเทศ วิชาช่างจักรกล และวิชาการปืนใหญ่ ทรงรอบรู้ภาษาอังกฤษเป็นอย่างดี จนสามารถที่จะทรงเขียนโต้ตอบจดหมายเป็นภาษาอังกฤษ กับเซอร์จอห์นเบลริงราชทูตอังกฤษที่เดินทางมาเจริญพระราชมัยตรีกับประเทศไทย เมื่อพุทธศักราช 2398 ซึ่งข้อความในสนธิสัญญานั้นถ้าเอ่ยถึงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะมีคำกำกับว่า The First King ส่วนพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวจะมีคำกำกับว่า The Second King สำหรับในภาษาไทยนั้นตามสนธิสัญญาทางไมตรีกับประเทศอังกฤษ ในบทภาคภาษาไทยจะแปลคำว่า The First King ว่า พระเจ้ากรุงสยามพระองค์เอก ส่วนคำว่า The Second King นั้นจะแปลว่าพระเจ้ากรุงสยามพระองค์ที่สอง พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระนามปรากฏอยู่ในประกาศในอารัมภบท ให้ดำเนินการเจรจาทำสนธิสัญญาฉบับนี้ด้วย ในฐานะพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สอง คู่กับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์มีสายพระเนตรที่กว้างไกลในด้านการต่างประเทศ ทรงรอบรู้ข่าวสารในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นอย่างดี ทรงทราบพระราชหฤทัยดีว่า ถ้าหากทรงดำเนินนโยบายที่แข็งกร้าวแล้วไซ ไทยเราจะเสียประโยชน์ ส่วนบรรดาฝรั่งที่รู้จักมักคุ้นกับวังหน้ามักจะยกย่องชมเชยว่า ทรงเป็นสุภาพบุรุษ เพราะพระองค์มีพระนิสัยสุภาพ โดยเฉพาะกับพระราชชนนีกรมสมเด็จพระศรีสุริเยนทรามาตย์ด้วยแล้ว ทรงแสดงความเคารพเกรงกลัวเป็นอันมาก นอกจากนี้โปรดการท่องเที่ยวไปตามหัวบ้านหัวเมืองทั้งเหนือและใต้ สาเหตุหนึ่งอาจเป็นเพราะมีพระอาการประชวรกระสอบกระแสอยู่เสมอ จึงต้องเสด็จไปเที่ยวรักษาพระองค์ตามหัวเมืองอยู่เนืองๆกล่าวกันว่า มักเสด็จไปประทับตามถิ่นที่มีบ้านลาว เสด็จไปประทับที่บ้านสัมปทวน แขวงนครชัยศรีบ้าง ทางเมืองพนัสนิคมบ้าง แต่เสด็จไปประทับที่ตำหนักบ้านศรีทาจังหวัดสระบุรีเสียโดยมาก แต่แท้ที่จริงแล้ว พระองค์ได้เคยเสด็จไปเที่ยวประพาสตามหัวเมืองต่างๆ มาตั้งแต่ครั้งยังดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิสเรศรังสรรค์แล้ว เพราะทรงประจักษ์แจ้งแก่พระปรีชาญาณว่าการเสด็จประพาสหัวเมืองเป็นประโยชน์แก่ราชการบ้านเมือง ด้วยสามารถทรงทราบทุกสุขของไพร่ฟ้าประชาชนได้เป็นอย่างดี ซึ่งดีกว่ารายงานในกระดาษมากนัก พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงใฝ่พระราชหฤทัยในวิชาการด้านจักรกลมาก และเพราะเหตุที่พระองค์โปรดการทหาร จึงทรงสนพระราชหฤทัยเกี่ยวกับอาวุธยุทธภัณฑ์เป็นพิเศษ เท่าที่ค้นพบพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์นั้น ก็มักจะทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหาร และเป็นเครื่องแบบทหารเรือด้วย แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าไม่มีการบันทึกพระราชประวัติในส่วนที่ทรงสร้าง หรือวางแผนงานเกี่ยวกับกิจการทหารใดๆไว้บ้างเลย แม้ในพระราชพงศาวดารหรือในจดหมายเหตุต่างๆ ก็ไม่มีการบันทึกผลงานพระราชประวัติในส่วนนี้ไว้เลย และแม้พระองค์เองก็ไม่โปรดการบันทึก ไม่มีพระราชหัตถเลขาหรือมี แต่ไม่มีใครเอาใจใส่ ทอดทิ้งหรือทำลายก็ไม่อาจทราบได้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีงานเด่นที่มีหลักฐานทั้งของฝรั่งและไทยกล่าวไว้ แม้จะน้อยนิดแต่ก็แสดงให้เห็นถึงการริเริ่มที่ล้ำหน้ากว่าประเทศเพื่อนบ้าน ผลงานนั้นคือการทหารเรือของไทยเรานั้น เริ่มมีเขาเปลี่ยนจากสมัยโบราณเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และผู้ที่เป็นกำลังสำคัญในกิจการด้านทหารเรือในสมัยนั้นคือ เจ้าฟ้าจุฑามณีกรมขุนอิสเรศรังสรรค์และจมื่นใบวรนาถสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคด้วยทั้งสองท่านนี้มีความรู้ในวิชาการต่อเรือในสมัยนั้นเป็นอย่างดี จึงได้รับหน้าที่ปกครองบังคับบัญชาการทหารเรือในสมัยนั้น ต่อมาได้แบ่งหน้าที่กันโดยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงบังคับบัญชาทหารเรือวังหน้า ส่วนทหารเรือบ้านสมเด็จอยู่ในปกครองบังคับบัญชาของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ในยามปกติทั้งสองฝ่ายนี้ไม่ขึ้นแก่กันแต่ขึ้นตรงต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฝึกฝนทหารของพระองค์ โดยใช้ทั้งความรู้และความสามารถ และยังทรงมุ่งพระราชหฤทัยในเรื่องการค้าขายให้มีกำไรสู่แผ่นดินด้วยมิใช่สร้างแต่เรือรบเพราะได้ทรงสร้างเรือเดินทะเล เพื่อการค้าระหว่างประเทศอีกด้วย นอกจากนี้พระองค์ได้ทรงนำเอาวิทยาการสมัยใหม่ของยุโรปมาใช้ฝึกทหารให้มีสมรรถภาพเป็นอย่างดี ทรงให้ร้อยเอกโทมัสน็อกเป็นครูฝึกทหารวังหน้า ทำให้ทหารไทยได้รับวิทยาการอันทันสมัยตามแบบทหารเกณฑ์ หัดอย่างยุโรป การฝึกหัดใช้คำบอกทหารเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด เริ่มมีเรือรบกลไฟเป็นครั้งแรก ชื่อเรืออาสาวดีรถ3และเรือยงยศอโยชชิยา4หรือยงยศอโยธยา ซึ่งเมื่อครั้งเรือยงยศอโยชชิยา ได้เดินทางไปราชการที่สิงคโปร์ก็ได้รับคำชมเชยจากต่างประเทศเป็นอันมาก ว่าพระองค์มีพระปรีชาสามารถทรงต่อเรือได้ และการเดินทางในครั้งนั้นเท่ากับเป็นการไปอวดธงไทยในต่างประเทศ ธงไทยได้ถูกชักขึ้นคู่กับธงอังกฤษที่ฟอร์ตแคนนิงด้วย และแม้พระเจ้าลูกยาเธอหลายพระองค์ก็โปรดให้เป็นทหารเรือเช่นกัน จากพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเห็นได้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้นำในเรื่องเรือสมัยใหม่ ซึ่งผู้คนในสมัยนั้นไม่มีใครเชื่อเลยว่าเหล็กจะลอยน้ำได้ แต่พระองค์ได้ทรงแสดงพระปรีชาสามารถให้ปรากฏ ทรงต่อเรือรบกลไฟขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย มีพระปรีชาสามารถหลายด้าน ทรงแตกฉานเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษจนสามารถติดต่อกับชาวต่างประเทศได้เป็นอย่างดี พระสหายและพระอาจารย์เป็นชาวอเมริกันเสียเป็นส่วนมาก ทรงหมกมุ่นกับกิจการทหารเรือมาตั้งแต่ต้น ด้วยเหตุนี้จึงถือได้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้บัญชาการทหารเรือพระองค์แรก และควรถวายพระนามว่าผู้บัญชาการทหารเรือวังหน้า สมควรได้รับการถวายพระเกียรติขั้นสูงสุด จากชาวกองทัพเรือตั้งแต่นี้และตลอดไป หลังจากพระราชพิธีบวรราชาภิเษกแล้ว พระองค์ก็เริ่มทรงพระประชวรบ่อยครั้ง หาสมุฏฐานของพระโรคไม่ได้ จนกระทั่งประชวรด้วยวัณโรค และเสด็จสวรรคตเมื่อวันอาทิตย์เดือน2แรม6ค่ำ เวลาเช้าย่ำรุ่งตรงกับวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2408 สิริพระชนมายุ 58 พรรษา ทรงอยู่ในบวรราชสมบัติทั้งสิ้น 15 ปี มีพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพ เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2409 โดยมีการจัดการแห่พระเมรุมาตรพระบรมศพ เช่นเดียวกับพระศพสมเด็จพระบวรราชเจ้าเสนานุรักษ์ แต่เพิ่มเติมพระเกียรติพิเศษขึ้นหลายประการ ตามพระยศที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สอง งานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวจัดขึ้นที่ท้องสนามหลวง ภายหลังเสร็จสิ้นงานพระบรมศพได้อัญเชิญพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ประดิษฐานณพระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ กระทั่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าให้อัญเชิญพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระอัฐิกรมพระราชวังบวรสี่พระองค์ ไปประดิษฐานในหอพระนาควัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2460 ภายหลังพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตแล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ยังมิได้ทรงแต่งตั้งผู้ใดขึ้นดำรงตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เพราะในขณะนั้นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่คือ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ กรมขุนพินิจประชานาถยังทรงพระเยาว์มีพระชนมายุเพียง 12 พรรษา ทำให้เสี่ยงต่อการถูกแย่งชิงราชบัลลังก์ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคจึงเสนอพระองค์เจ้ายอดยิ่งเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชวินิจฉัย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาพระองค์เจ้ายอดยิ่งเป็นเพียงแค่กรมหมื่นบวรวิชัยชาญเท่านั้น ก่อนที่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะทรงแต่งตั้งกรมหมื่นบวรวิชัยชาญขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลพระองค์สุดท้าย